ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอรถตู้ Toyota Super Wagon คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ เครื่องเดิมเบนซิน สอง อาร์ แซด สองพันสี่ร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า ติดแก๊ส แอล พี จี มานะครับ แต่ไม่ได้ลงเล่มครับ เจ้าของระบุไว้ รถประกอบนอกคอยสปริงหลัง แอร์เย็นฉ่ำ ภายในเรียบร้อยเบาะหมุนได้ ไม่มีชนหนักภาษีตุลาปี หกเจ็ด เล่มเอกสารครบพร้อมโอน รถอยู่ติวานนท์นนทบุรีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว